สวัสดีครับทุกคน ผมนายธิกรเปรมปรี ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่หนูเล่นไมค์ พอดแคสต์ที่จะมานั่งคุยกับคุณในทุกเรื่องเล็กๆที่แอบซ่อนเรื่องใหญ่ไว้ในใจเรา วันนี้ก็คือ อี พี ที่สองแล้วนะครับ หัวข้อในวันนี้คือ ความหวังดี คำที่ใครๆก็พูดถึงแต่บางทีเราเข้าใจไม่เหมือนกัน จริงๆแล้วความหวังดีคืออะไรกันแน่ มันเกิดขึ้นตอนไหน ดำรงอยู่ยังไง และเมื่อไหร่ที่มันหายไป วันนี้เราจะมาค่อยๆพูดไปทีละหัวข้อแบบช้าๆ สบายๆ เหมือนคุยกันอยู่บนโซฟานุ่มๆ กับถ้วยกาแฟหนึ่งแก้ว ความหวังดีคืออะไร ถ้าลองนึกภาพดูความหวังดีอาจไม่ใช่แค่คำพูด เป็นห่วงนะ หรืออยากให้เธอโชคดี แต่มันกลับเป็นความรู้สึกภายในที่อยากให้ใครสักคนได้รับในสิ่งดีๆ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบกลับ ความหวังดีอาจอยู่ในรูปแบบของการเตือนเบาๆเวลาที่เพื่อนของเรากำลังทำในสิ่งที่เสี่ยง หรืออาจเป็นการช่วยเหลือโดยที่ไม่บอกชื่อ เป็นการแนะนำหนังสือสักเล่มหนึ่งให้ใครสักคนหนึ่ง เพราะเรารู้ว่ามันอาจช่วยเขาได้ มันอ่อนโยน เป็นมิตร และจริงใจ แต่น่าแปลกบางครั้งกลับกลายเป็นสิ่งที่คนไม่อยากรับ ความหวังดีเกิดขึ้นเมื่อใด มันไม่ต้องรอเวลา มันเกิดขึ้นได้ทันทีที่หัวใจของเราสัมผัสได้ถึงความห่วงใย แม้แต่เพียงครั้งแรกที่ได้เจอกัน บางครั้งอาจรู้สึกอยากช่วย อยากปกป้อง แม้ไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ บางทีความหวังดีก็เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ครอบครัว เพื่อนสนิท คนรัก แต่บางทีก็เริ่มจากความเห็นใจธรรมดาธรรมดาบนรถเมล์ ในร้านอาหาร หรือบนถนนที่มีใครสักคนล้มลง มันไม่ต้องใหญ่โต แค่มือเล็กๆ ก็เพียงพอแล้ว ความหวังดีดำรงอยู่ได้อย่างไร นี่คือคำถามที่น่าสนใจ เพราะความหวังดีจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อความเข้าใจยังอยู่ ถ้าอีกฝ่ายเข้าใจในเจตนา ความหวังดีก็จะงอกงาม แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเราสั่งมากกว่าหวังดี มันอาจกลายเป็นกำแพงได้ มันก็เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ ถ้าเรารดอย่างพอดี ต้นไม้ก็จะเติบโต แต่ถ้าเรารดมากเกินไปจนรากเน่า สิ่งดีๆก็อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำลายได้ ความหวังดีที่ยืนยาว ต้องมาพร้อมกับความอ่อนโยน การรู้จักระยะห่าง และการไม่ยัดเยียดความหวังดีในแบบที่เขาไม่ต้องการ ความหวังดีจากไปตอนไหน คำตอบนี้อาจเจ็บนิดๆ เพราะบางครั้งความหวังดีไม่ได้หายไป แต่กลับถูกผลักออกไป เมื่ออีกฝ่ายไม่ฟัง ไม่เชื่อ ไม่เห็นค่า คนที่หวังดีก็จะเริ่มเงียบ จากคำเตือนกลายเป็นแค่การมองดูเงียบๆ จากความใกล้ชิด ก็กลายเป็นความห่างไกล และในบางครั้งความหวังดีก็จากไป เพราะหัวใจที่เหนื่อยล้า เพราะคนที่ให้ก็มีขีดจำกัดของความอดทนเหมือนกัน บางคนค่อยๆถอนตัวออกไปอย่างเงียบๆ โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวเลยว่า เคยมีคนที่หวังดีอยู่ตรงนั้น สุดท้ายแล้ว ความหวังดีก็เปรียบเสมือนของขวัญ ของขวัญที่ไม่ได้ห่อด้วยกระดาษสวยๆ แต่อยู่ในคำพูดเล็กๆ การกระทำเบาๆ และแววตาที่จริงใจ ถ้าคุณเคยมีคนมอบความหวังดีให้คุณ ขอให้คุณรักษาเขาให้ดี และถ้าคุณกำลังมอบความหวังดีให้ใคร ขอให้คุณไม่หมดหวัง แม้อีกฝ่ายจะยังไม่เข้าใจ เพราะบางทีความหวังดีไม่ได้หายไป แค่มันยังไม่ถึงวันที่เขาจะมองเห็นมันชัดๆเท่านั้นเอง วันนี้หนูเล่นไมค์ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันจนจบ และขอบคุณที่ยังเชื่อในพลังของความหวังดี แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อย่าลืม ทุกเสียงที่เราพูดมันอาจไปถึงหัวใจใครบางคนก็ได้นะ